ยดนิดนึงนะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ด้านหน้าเราแต่งลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูนะพี่ตัวนี้เป็นสีดำนะลูกค้ากระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะงานป้ายอย่างดีงานเป็นคอปก และแขนนะคะใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากเหมือนเดิมค่ะพี่แล้วก็ซับในตรงนี้นะตรงชุดให้อย่างดีมั่นใจได้เลยสวยมากๆนะส่วนด้านหลังค่ะพี่จะเป็นลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าตัวแพงเลยเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะด้านหลังนะส่วนด้านหน้าลูกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะรุ่นนี้ค่ะพี่แนะนำเลยผ้าดีมากๆตัวนี้จัดโปรให้นะคะลูกค้า195เท่านั้นดูงานนะสวยมากๆตัวนี้ให้พี่195พอไปเลยตัวนี้เลขสีดำนะคะพี่และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสี195เท่านั้นค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ลินินผสมฝ้ายนะให้พี่พิเศษ195เท่านั้นและกระดุมมุกแบบนี้แกะได้จริงทุกเม็ดด้วยให้พี่แค่195ค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะพี่ให้แค่195เท่านั้นผ้าดีมากๆตัวนี้สองสีนี้คือเก็บได้เก็บเลยลูกค้าเป็นสีที่ใส่ได้ตลอดเลยค่ะ